คือผมเชื่อว่ามีหลาย ๆ ท่านนะครับที่ตัดหญ้าเอง แล้วก็คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยพอสมควร นอกเหนือจากพวกหน้ากากกันสะเก็ดถุงมือ รวมทั้งแว่นตา safety ผมคิดว่ามีอีกสิ่งหนึ่งครับที่มันจำเป็นในการตัดหญ้า และมันเคยช่วยชีวิตผมมาแล้วนะครับเนี่ยก็คือสนับแข้งไม่ใช่สนับแข้งแบบใช้ใส่เตะฟุตบอลนะ เป็นสนับแข้งสำหรับใส่ตัดหญ้าโดยเฉพาะเลยครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับตัวใบตัดหญ้าเนี่ยมันสะบัดเศษเหล็กเส้นน่ะกระเด็นมาโดนสนับแข้งนี่ดังปึ๊กแบบดังแรงมากๆเลยนะครับแล้วผมก็เลยไปดูว่ามันคืออะไรที่มากระแทกกับสนับแข้งเรานะครับผลปรากฏว่าเป็นเศษเหล็กเส้นที่เหลือจากการก่อสร้าง หรือต่อเติมบ้านตอนนั้นนะครับ ยาวสักประมาณขนาดนี้ในครั้งนั้นถ้าผมไม่ใส่รองเท้าบูทหรือไม่ใส่สนับแข้งคิดว่าคงจะต้องเกิดอะไรขึ้นไม่มากก็น้อยล่ะพอดีวันนี้ตัดหญ้าผมก็เลยนึกขึ้นได้ก็มาทำคลิปให้ดูกัน มันจะมีตัวล็อกทั้งหมด4เส้นครับมันก็จะเป็นยางยืดๆรัดขาเราไว้นะครับทั้งหมด4เส้นโอเคล่ะมันอาจจะป้องกันได้ไม่ 100% นะครับแต่ผมคิดว่ามันก็จะลดความรุนแรงของการเกิดอุบัติเหตุไปได้ ไม่มากก็น้อยเลยนะครับเวลาเดินก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากนะครับมันจะมีช่วงข้อต่อที่เป็นยางนี่เห็นไหมครับผมนี่อันนี้นี่อันนี้มันก็จะคุมตั้งแต่เข่าเราลงไปเลยครับจนถึงปิดข้อเท้าเราได้เลยมันจะให้ตัวได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติก ABS นะครับด้านในก็จะเป็นกึ่งฟองน้ำนุ่มๆหน่อยนะครับมันก็ไม่ได้แข็งโป๊กเลยนะครับมันก็จะรัดเข้ากับรูปของขาเราด้วยนะครับผมราคาแค่ไม่กี่ร้อยบาทครับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันตลกจังเลยจะไปลบที่ไหนนะครับก็นั่นแหละไม่เกิดกับตัวเองไม่รู้หรอกแต่พูดกันตามตรงนะจริงๆเหมือนกันแหละเวลาที่ผมใส่อุปกรณ์พวกนี้ตัดหญ้าคนแถวบ้านผมมักจะมองแบบแปลกๆแต่ผมไม่สนใจหรอกนะเพราะเวลาที่เกิดเหตุอ่ะมัน save ตัวเราไม่ได้ save ใครนะครับใครจะมองไงก็ช่างเขาเราเอาความปลอดภัยตัวเราไว้ก่อนนะครับ